สวัสดีครับผมครูหมานสออินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซออินเตอร์ฟาร์มนะครับ วันนี้นำเสนอเจ้าอาตือนะครับ เจ้าอาตือเป็น ไก่ดาวรุ่งพุ่งแรงนะตัวนี้ ไก่หนุ่มนะครับ เป็นออก ประมาณลำวงเนี่ยเนาะ เป็นไก่หนุ่มที่แบบอนาคตดี ตัวหนึ่งเลยนะครับตัวเนี้ย ตอนนี้ประมาณสัก สองสองสองสามเนี่ยแหละครับ ต้องเอาไปชำต่อเนาะนะครับ ตัวนี้ยัง ยังไม่ได้นี่เลยนะครับ เจ้าทองสุบลี ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเลย นะครับ เป็นลำวงหน่อยฉลับฉลับหน่อยนะครับ นี่ถ้าใครสนใจยังแบบ ต้องการเอาไปชำต่อก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ครับผมคลิปนี้ครูหมานสออินเตอร์ฟาร์มขออยากจบคลิปดีแค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม